มวยไทยภูมิปัญญาไทยตอนที่ 10 มวยไทยศิลปะการต่อสู้ที่ทั่วโลกยอมรับ ปัจจุบันมวยไทยกำลังกลายเป็นกีฬาสากล โดยมีการบรรจุมวยไทยในการแข่งขันกีฬานานาชาติ และยังถูกนำมาใช้เป็นท่าการออกกำลังกายประกอบดนตรี ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมแพร่หลายในหลายประเทศ
เออพี่ครับ ช่วยเล่าเคล็ดลับความสำเร็จที่ได้รับจากครูจรัสเดชได้ไหมครับ
ค่ะได้ค่ะพี่ได้องค์ความรู้จากอาจารย์จรัสเดชมาเนี่ยพี่ก็เอามาใช้ ในการเรียนการสอนของค่ายมวย
ครับครับ
จากเดิมค่ายมวยพี่เป็นค่ายมวยไทยอาชีพแต่ตอนนี้พี่ได้ปรับปรุงเป็นค่ายมวยนานาชาติต่างชาติได้เข้ามาเรียนที่ค่ายมวยพี่ปีหนึ่งเป็นพันๆคนนะคะ ก็สามารถนำเงินให้กับประเทศชาติได้เป็นกอบเป็นกำ
มีชาวต่างประเทศเข้ามาเรียนมวยไทยในประเทศไทย และจ้างครูมวยไทยไปสอนในต่างประเทศ รวมทั้งเกิดองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศในหลายสมาคม โดยเฉพาะสมาคมมวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร มีสมาชิก 128 ประเทศให้การส่งเสริมมวยไทย นอกจากนั้นยังมีสมาคมครูมวยไทย สมาคมสถาบันศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวแบบไทย สมาคมมวยโบราณ นอกจากนี้สถาบันศิลปะมวยไทยแห่งชาติ และวิทยาลัยมวยไทยศึกษา และการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง จัดให้มีหลักสูตรการเรียนการสอน ทั้งระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอกสาขามวยไทย นอกจากนั้นสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย การกีฬาแห่งประเทศไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ยังจัดให้มีการอบรมหลักสูตรครูมวยไทย โดยครูมวยไทยที่ผ่านการรับรอง จะได้รับอนุญาตให้เป็นครูสอนมวยไทยในต่างประเทศ เยาวชนไทยจึงควรเรียนรู้และฝึกมวยไทยให้ยั่งยืนอยู่คู่กับประเทศไทยสืบไป